เราลูกทุกวันเนาะ
<laughs> ดูดีกว่าลูกอีกนะ
ครับ
โอ้เยี่ยมจริงครับผู้ชมครับ
ลูกทุกวันนี่ดูดิ
เขาอยู่นี่
มันจะ6 เดือน7 เดือนนั่นแหละ
6 เดือน 7 เดือนใช่ไหมครับตา
ครับ
อันนี้ลูกตัวไหนครับพ่อ
ลูกตัวนู้นน่ะแม่
อ๋อแม่บ้านๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ผสมเลือดร้อยมานะตา
สมเด็จรอย โคล่า
ครับผู้ชมเดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมลูกของพ่อเลือดร้อยนะครับเมื่อกี้เจ้าของเขาบอกว่าให้ลูกสวยมากๆเลยนะครับ เนี่ยผู้ชมครับ ตาตอนนี้วัวกี่ปีแล้วครับนี่
มันจะ6 เดือน7 เดือนนั่นแหละ
6 เดือน 7 เดือนใช่ไหมครับตา
ครับ
อันนี้ลูกตัวไหนครับพ่อ
ลูกตัวนู้นน่ะแม่
อ๋อแม่บ้านๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ผสมเลือดร้อยมานะตา
สมเด็จรอย
โอ้เนี่ยผู้ชมครับนี่คือ
ตัวนี้พี่สาวตัวนี้ก็ ผสมมาแต่เขาซื้อเข้ามา
อ๋อ
ตัวนี้พี่สาวนี่
ครับผมอันนี้เป็นวัว ลูกของพ่อเลือดร้อยที่อยู่คอกเมื่อกี้เนี่ยผู้ชมครับโอ้โหสวยจริงๆผู้ชมครับ ตัวนี้กี่เดือนตา
6 เดือนเข้า7 เดือนเนี่ย
6 เดือนเข้า 7 เดือน ทำไมมันอยู่นิ่งจริงเลยตา
มันนิ่งถ้าได้ลูกมันนิ่ง
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับคุณตาเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
เลี้ยงเพิ่งเลี้ยงมาปี2 ปีแล้วนี่
เพิ่งมาเลี้ยงปี2 ปีเหรอ
แต่ก่อนเลี้ยงควาย
อ๋อแล้ว
นี่ขายควายเลี้ยงงัวไปนี่
<laughs> ทำไมถึงได้ขายควายเลี้ยงวัวครับ
คิดว่า มันงัวมันอยู่ตากแดดได้เนาะ
อ๋อ
ถ้าควายมันเลี้ยงแล้วก็ต้องเอาเขาร่มควายได้เนี่ยงัวก็ปลูกทิ้งไปก็ใช้ได้แล้วเพราะว่ามันต้องใช้ เขาร่ม
ครับคือควายเนี่ยมันไม่ทนแดด
ครับ
แต่วัวนี่ทนแดดอ๋อก็เลยขายควายทิ้งหมดเลย
ทนแดด ควายทิ้ง
แล้วก็เลยซื้อวัวมาเลี้ยง
ครับ
แล้วตอนนี้เลี้ยงวัวตารู้สึกว่ามีความสุขไหม
ก็ดีเนาะ
ทำไมถึงว่างั้นนะครับตา
วันดีก็บางทีก็ผูกไว้ที่นาก็ นอนดูงัวก็สบาย
<laughs> อ๋อผู้ชมครับ
หญ้าก็ปลูกไว้เนาะหญ้าก็ปลูกไว้อะ
ครับผม
นี่ ขนาดยาที่นานะที่ป่าข้าวเอามาให้กินก็ไม่อยากกิน
วัวที่นี่เหรอครับตาโอ้เนี่ยผู้ชมครับ
นั่นแหละกินก็พอถ้ากินก็คืนเนี่ยกินหมด
อ๋อ เนี่ยผู้ชมครับอันนี้วัวกี่ปีครับตานี่
วันนี้3 ปีแล้วนี่
3 ปี
ครับ
อันนี้ผสมเทียมผสมหลอดผสมตัวครับ
สมหลอดสม
ผสมหลอดอันนี้วัวในคอกหรือวัวตาซื้อมานี่
ครับ ตัวนี้ซื้อมาจากคันธนารักษ์นู่น
นี่นะครับ
ครับ
เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
นี่คันธนารักษ์
เนี่ยผู้ชม วัวของคุณตานี่เชื่องทุกตัวเลยเนาะ <laughs> เนี่ยผู้ชมครับโอ้สวยเหมือนกันนะตาเนาะตัวนี้
สวยสวย
วัวตัวนี้ซื้อมาจากกันทรลักษ์
ครับ
ตัวนี้ผสมหลอดนะตาเนาะ
สมหลอด
ผสมเมื่อไหร่ครับ
เมื่อวานเอง
ผสมเมื่อวาน
สมเมื่อวานเนี่ย
เดี๋ยวรอชมนะครับคุณตาเลี้ยงวัว ได้1 ปีคุณตามีความสุขไหมตา
โอ้ยมีความสุข
คิดว่าจะเลิกเลี้ยงวัวไหมตา
ไม่นี่ ก็เลี้ยงเพื่อลูกเนาะลูกเขาอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
ถ้าเป็นยังไงก็เขาก็โทรมาถามเรื่อย
อ๋อ คือเลี้ยงรอลูก
เลี้ยงรอลูก
เยี่ยมเลยผู้ชมครับแล้วคุณตาวัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับ
กินแต่ฟาง กับหญ้า
ฟางกับหญ้าอ๋อฟางอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับฟาง
ฟางที่นี่ก้อนเท่าไหร่ครับตา
จากสะอาดก่อน12 บาท
ก้อนละ12 บาท
ครับ
พอไหมตาแค่นี้
พอ
พอใช่ไหมครับ
แต่โดยมากมัน อาหารเรามันเยอะหญ้าเยอะ
ครับผม
มันไม่ใครกิน
อ๋อให้กินแต่หญ้าส่วนมาก
ถ้าฝนตกมามัน เอาให้กินก็กิน
ครับผม ตอนนี้คอกตาทำหมดเท่าไหร่ครับนี่
ของนี้แต่ก่อนคอก ทำคอกควายเนาะ
ครับผม
นี่ก็ขายควายทิ้งก็ เอา
วัว
งัวมาไว้ในนี้เลย
อ๋อแทนที่กันเลย
ครับ
เยี่ยมเลยผู้ชมครับโอ้เยี่ยมจริงๆนะคุณตา ตอนนี้คุณตาก็เลี้ยงวัว4 ตัวเนาะตาเนาะ
สี่ตัว
ตอนตาตื่นเช้ากี่โมงครับ
ตอนเช้านี่ ตอนนอนไม่หลับตี 4ตื่นแล้ว
ตี 4ตื่นแล้ว
ลูกก็กินกาแฟกินอะไรก็ดูข่าวดูอะไรก็
อ๋อ
ไปนาไปทำงาน
ครับผม
มาดูงัว
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับ โอ้วัวของคุณตาเชื่องทุกตัวเลยครับคุณตา อันนี้วัวบรามันเนาะตาเนาะ
ครับ
ด้านนู้นคือวัวพันธุ์อะไรครับตาน่ะ
ตัวนี้ก็
บรามันเหมือนกัน
รามันเหมือนกันเนี่ยตัวนี้ก็ซื้อมา
อ๋อ
เหมือนกันคือขายควายแล้วก็ไปซื้อมา
แสดงว่าวัวทุกตัวนี้คือซื้อมาหมดเลย
ครับ
เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
คือ
ตัวนี้ใช่ไหมครับที่ให้ลูกสวยๆนี่
ตัวนี้แหละคือว่าซื้อมาตัวนู้นเนี่ย มันท้องมาแต่นู้นเลย
ครับผม
มาคลอดอยู่กับเราแหละ
อ๋อแล้วก็ได้ตัวนี้ตัวหนึ่งอ๋อเนี่ยผู้ชมครับ
ได้
ตัวนี้ก็คือแม่พันธุ์ที่ซื้อมานะครับแล้วก็ผสมตัวนะตาเนาะ
ครับ
แล้วก็ได้เป็นลูกตัวแดงๆสวยๆเมื่อกี้นะตาเนาะ
ครับ
เยี่ยมเลยผู้ชมครับ คุณตามีวิธีการเลือกแม่พันธุ์ไหมครับ
อยากเลือกสีเลยสีแบบตัวนี้เราชอบสีแดงๆแบบนี้
อ๋อคือต้องเลือกสีแดงๆใช่ไหมครับตา
ครับ นี่มันเหลืองเหลืองเหรอ
อ๋อยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่
ครับ
อ๋อต้องการวัวเป็นสีแดง
นี่แบบ แดงแดงเข้มเยอะเนี่ยชอบ
ๆอ๋อนี่แดงเข้มแบบนี้ใช่ไหมครับตา
ครับ
เยี่ยมเลยผู้ชมครับสวยจริงๆครับตัวนี้ครับ
ครับ
6 เดือนนะตาเนาะ
6 เดือน
เชื่องเลยไหมตา ตัวนี้ตาผสมยัง
ตัวนี้ได้4 เดือนแล้ว
ผสมได้4 เดือนแล้ว
ไอ้เลือดร้อยบ้านนั้นแหละ
อ๋อ
คอกใหญ่แหละ
ครับผมโอ้เยี่ยมนะตาเนาะ
เลือดร้อยอ่ะ
แล้ววัวตาเวลาตาวัวไม่สบายอะไรตาทำยังไงครับ
ก็ปรึกษากับหมอแหละเนาะเราก็ไม่รู้เนาะ
อ๋อ ครับผมแต่สรุปแล้วนี่เลี้ยงวัวดีกว่าเลี้ยงควายเนาะ
ว่า ดีกว่า
เนี่ยผู้ชมครับ
อยู่ตากแดดอะไรก็สบายอ่ะ
ครับผม
โคล่าโคล่า มานี่มานี่เลย
<laughs> ตาครับวัวตัวนี้เป็นวัวลูกเลือดร้อยนะตาเนาะ
เลือดร้อยพ่อ
ตอนนี้มีคนมาเสนอให้ราคาบ้างยังครับ
เจ้าของวัวแหละเจ้าของวัวตัวผู้แล้วว่าอ้าวจะให้30,000ขายไหมโอ้ยเราจะเลี้ยงดูก่อน
ก็ อ๋อคือเขาให้30,000
ครับ
อ๋อแต่คุณตายังไม่ขาย
ยังไม่ขาย
<laughs> ผู้ชมครับตัวนี้เขาให้30,000แล้วผู้ชมครับวัว6 เดือนแล้วตาเนาะ
ครับ6 เดือน
แต่คุณตายังไม่ขาย
จะเลี้ยงดูก่อนเนาะ
ครับผม
นี่แกรอดูตรงนี้เลือดร้อยเหมือนกันอีกจะเหมือนกันไหมวะ
อ๋อคือจะรอดูลูกของเลือดร้อยตัวนี้ที่ผสมพ่อเลือดร้อยไป
ครับ ครับ
ว่าจะสวยเหมือนตัวนั้นหรือเปล่าเนาะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าคลอดเดี๋ยวผมจะมาดูแล้วกันตา
แต่เจ้าของ งัวตัวผู้วัดแม่ตัวนี้มัน สวยกว่าตัวนั้น
ครับผม
รูปร่างสวยมันจะดีกว่านั้นอีกครับว่า
อ๋อ ผมอยากเห็นจริงๆครับผู้ชมครับ
ครับ
ใช่วัวตัวนี้มันเป็นวัวคล้ายๆกับวัวบรามันเนาะตาเนาะคล้ายๆวัวบรามันเลือดสูงๆ
ครับครับ ครับ
ถ้าผสมไอตัวเลือดร้อยไปนี่ลูกออกมาสวยแน่ตา
ครับ
เดี๋ยวผมจะมาดูนะตาเนาะว่าตัวนี้จะให้ลูกสวยหรือเปล่าครับตาเนี่ยผู้ชมครับ
ครับ เพราะว่า ตัวนี้สวยแน่นอนเลยเขาว่า
เนี่ยคุณตาจับได้ทุกตัวจริงๆครับผู้ชมครับ
ตัวโอ้ยนี่รูปลาย
<laughs>
สบายแล้ว
ลูกนี้ทุกวันเลยครับตา
ครับ
อ๋อเขาอยู่ให้ลูกใช่ไหมครับ
เมื่อวานเนี่ยตอนกลางวันเอาน้ำ ล้างให้มันทุกตัวนะเมื่อวานนี่
อ๋อ ตามความสะอาดให้ทุกตัวเลยใช่ไหมครับ
ล้างให้มันก็ให้ล้างโอ้สะอาดดี
ครับผมโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณตามากเลยครับผู้ชมอันนี้เป็นคอกวัวบ้านๆนะผู้ชมครับไม่มีอะไรมากมายนะครับมีแต่ความสุขของคนเลี้ยงวัว
ครับ ครับ
แล้วก็ความเอาใจใส่วัวผู้ชมครับเนี่ย คุณตาจับได้ทุกตัวจริงๆนะครับขอบคุณครับ มา ตัวนี้ตาผสมเทียม วัวตัวนี้เลยใช่ไหมครับ ผสมเมื่อไหร่ครับตาตัวนี้
อันนี้ได้2 เดือนแล้ว
2 เดือนแล้วเดี๋ยวผมจะมาดูนะ
ครับ
ว่าวัวมันจะสวยหรือเปล่านะครับคุณตา
ถ้าดูก็ สวย เวลาจะคลอดให้มาดูอีก
อ๋อ <laughs> เวลาจะคลอดให้มาดูอีกครับตาโอ้เยี่ยมจริงๆนะผู้ชมครับ โอ้สุดยอดจริงๆครับคุณตา
อยู่เนี่ยมันยืนอยู่
เนี่ยผู้ชมครับดูสิครับมันยืนเป็นงานนะตาเนาะ
มันยืนเนี่ยมันยืนเตะข้าง
มันยืนเป็นงานนะผู้ชมครับ
<laughs>
สวยครับผู้ชมครับตัวนี้ก็ผสมเทียมนะตาเนาะ
ทำเทียม
ตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่ครับตานี่
ฮะ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่กะไม่ถูกมันสูงนี่เพียงเท่าไหร่
อ๋อสูงประมาณหน้าอกตาเนาะ
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับวั
เพียงอึกเราเนี่ย
วสวยๆของคุณตานะครับคุณตาครับ สุดท้ายนี่ผมอยากให้ตาทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนตาหน่อยต้องทำไงบ้างครับ
ก็แลดูให้มันดีเนาะนี่ต้องเช็ดทุกเช้าแล้วเนี่ย ตอนเช้าต้อง
อ๋อ
มาเช็ดอยากเช็ด
เช็ดทำความสะอาดใช่ไหมครับ
ทำความสะอาดมันก็แบบนี้มันคนเรามันก็ไม่ตื่นคนเนาะ
ครับผม ถ้ายันรูปเขาจับเขาก็ไม่ตื่นเนาะตาเนาะ
ไม่เป็นไรนี่มันแบบลูบตรงไหนก็ได้
ครับผม
บางคนว่าเอ๊ะว่างัวทำไม งัวทางนี้ไม่ตื่นเขาเราลูบทุกวันเนาะ
ดูดีกว่าลูกอีกตา
ครับ
โอ้เยี่ยมจริงครับผู้ชมครับ
ลูบทุกวันนี่ดูดิ
เขาอยู่นิ่งแล้วตาเนาะ
ครับ
ตาสามารถที่จับงี้ได้ทุกตัวเลยไหม
ได้ทุกตัวแหละไม่เป็นไร
เยี่ยมเลยผู้ชมครับ แต่ว่าเลี้ยงวัวต้องมีใจรักเนาะตาเนาะ
ครับ
เนี่ยผู้ชมดูสิครับคุณตาจับได้ทุกตัวจริงๆครับเยี่ยมจริงๆครับผู้ชมขอผู้ชมมีความสุขกับการรับชมนะครับเจอกันคอกหน้าครับ
โอ้ยได้วันได้ลูกวัวทุกวันทุกวันก็มีความสุขแล้ว
นี่ผู้ชมครับโอ้เยี่ยมจริงๆครับ เจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ